แบบฝึกหัดที่เก้าข้อหนึ่ง อ่านและเติมคำตอบตามเนื้อเรื่อง ช้างพลายของเพื่อนบ้านอีกสองเชือก ไปช่วยลากต้นไม้ที่ล้มขวางถนน ช้างที่ไปลากต้นไม้มีสี่เชือกนะคะ มีพลายมะปิน พลายมะค่า และช้างพลายของเพื่อนบ้านอีกสองเชือกนะคะ รวมเป็นสี่เชือกนะคะ ภูผารู้ว่าเพื่อนๆเดินตามมา เพราะมีเสียงกระดึงและกระพรวนดังตลอดเวลา เพื่อนของภูผาคือใบโบกใบบัว ต่อไปค่ะ ลูกช้างทั้งสองเชือก ยืนตัวแข็ง ไม่โบกหู ไม่แกว่งหาง ต่างฝ่ายต่างจ้องกัน ลูกช้างจ้องดู งูดำตัวใหญ่ ต่อไปค่ะ ข้อสอง เขียนเลขไทย หนึ่งถึงห้า ในลูกบอล เรียงลำดับตามเนื้อเรื่อง อ่านก่อนนะคะ พ่อกับภูผาเดินทางลัดผ่านป่า ช้างหลายเชือกไปช่วยลากต้นไม้ที่ล้มขวางถนน งูสีดำตัวใหญ่แผ่แม่เบี้ยขวางทาง ใบโบกใบบัวเกือบถูกงูกัด งูเลื้อยเข้าป่าไปนะคะ ทีนี้เรียงลำดับนะคะ ตามเนื้อเรื่องนะคะลำดับที่หนึ่งนะคะ ช้างหลายเชือกไปช่วยลากต้นไม้ที่ล้มขวางถนน เติมเลขหนึ่งไทยลงไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ลำดับที่สองนะคะ พ่อกับภูผาเดินทางลัดผ่านป่า เติมเลขสองไทยค่ะ ต่อไปค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ งูสีดำตัวใหญ่ แผ่แม่เบี้ยขวางทาง เติมเลขสามไทยลงไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ งูเลื้อยเข้าป่าไป เติมเลขสี่ไทยลงไปเลยนะคะ ลำดับที่สี่ต่อไปค่ะ ใบโบก ใบบัว เกือบถูกงูกัด เติมเลขห้าไทยค่ะ ลำดับที่ห้าค่ะ ต่อไปค่ะข้อสาม โยงเส้นจับคู่ให้เป็นคำ อ่านก่อนนะคะ สี ตก เพื่อน ทาง แกว่ง บ้าน ดำ ใจ ทาง โทษนะคะ หาง ลัด นะคะ หออางอหาง ขอโทษนะคะ หออางอหาง ต่อไปค่ะ ทีนี้มาโยงนะคะ สีนะคะ โยงมาหาคำว่าดำนะคะ สีดำ มีความหมายนะคะ ตกค่ะ โยงมาหาคำว่าใจนะคะ ตกใจนะคะ ต่อไปค่ะ เพื่อน โยงไปหาคำว่าบ้าน เป็นเพื่อนบ้านนะคะ มีความหมายนะคะ ทางนะคะ โยงมาหาคำว่าลัดนะคะ ทางลัดนะคะ แกว่งนะคะ โยงมาหาคำว่าหางนะคะ แกว่งหางนะคะ แกว่งหางครบแล้วนะคะ สีดำ ตกใจ เพื่อนบ้าน ทางลัด แกว่งหาง แก้ไขอีกครั้งนะคะหออางอหางนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสี่โยงคำที่มีพยัญชนะต้นเหมือนกันนะคะ อ่านก่อนนะคะ กัด พยัญชนะพยัญชนะต้นกอไก่นะคะ ขอ พยัญชนะต้นขอไข่ค่ะ เพื่อน พยัญชนะต้นนะคะ พอพาน ฝน ฝอฝา ลากลอลิง เดิน ดอเด็กค่ะ ถึง ถอถุงค่ะ เงียบ งองูนะคะ ฝ่าย ฝอฝา กับกอไก่ค่ะ แข็ง ขอไข่ค่ะ พูด พอพาน ด้วย ดอเด็กค่ะ ล้ม ลอลิงค่ะ งู งองูค่ะ ถูก ถอถุงค่ะ พยัญชนะต้นที่ เหมือนกันนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ กัดนะคะ โยงมาหา กับนะคะ มีกอไก่เป็นพยัญชนะต้นเหมือนกันค่ะ ขอ โยงมาหาคำว่า แข็งค่ะ ขอไข่เป็นพยัญชนะต้นเหมือนกันค่ะ เพื่อน โยงมาหาพูดค่ะ พยัญชนะต้นพอพานค่ะ เหมือนกัน ฝน ฝอฝา โยงไปหาคำว่าฝ่ายนะคะ ฝอฝาเหมือนกันนะคะ เป็นพยัญชนะต้น ลากนะคะโยงมาหาคำว่าล้มค่ะลอลิงเป็นพยัญชนะต้นค่ะ เดินโยงมาหา คำว่าด้วยค่ะดอเด็กเป็นพยัญชนะต้นนะคะ ถึงนะคะโยงมาหาคำว่า ถูกนะคะขอถุง เป็นพยัญชนะต้นค่ะเหมือนกัน เงียบนะคะ โยงมาหาคำว่างูค่ะมีงองูเป็นพยัญชนะต้นเหมือนกันนะคะ ครบแล้วค่ะ พยัญชนะต้นนะคะ พยัญชนะต้นเหมือนกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อห้าโยงคำที่มีสระเหมือนกันนะคะ เรือนะคะอ่านคำก่อนนะคะ รอเกาะเธอเธอ เคียนะคะ เจาะ เสือพ่อเสีย เลอะ เจอ เรือค่ะ สระเอือค่ะ โยงมาหาคำว่าเสือค่ะ สระเดียวกันนะคะ รอค่ะโยงมาหาพ่อนะคะ สระอเหมือนกันค่ะ เกาะนะคะ สระอนะคะโยงมาหาเจาะค่ะ สระอเหมือนกันนะคะ เธอสระเออค่ะ โยงมาหาเจอนะคะ สระเออเหมือนกันนะคะ เธอ นะคะ โยงมาหาคำว่าเลอะนะคะสระเออเหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะ เคียนะคะโยงมาหาคำว่าเสียนะคะ สระเอียค่ะเหมือนกันค่ะ อีกครั้งนะคะ เรือนะคะ เรือสระเอือค่ะโยงมาหาเสือค่ะสระเหมือนกันนะคะสระสระเอือ รอ สระอค่ะพ่อนะคะโยงมาหาคำว่าพ่อนะคะสระเหมือนกันค่ะ เกาะสระอค่ะ โยง ไปหาคำว่าเจาะนะคะสระอเหมือนกันค่ะเธอ โยงมาหาเจอค่ะสระเออเหมือนกันค่ะ เธอนะคะ โยงมาหาเลอะค่ะสระเออเหมือนกันค่ะ เคียนะคะ โยงมาหาเสียค่ะสระเอียเหมือนกันนะคะต่อไปค่ะ ข้อหกเลือกคำเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง คอ เจอ เสือ เบาะ โต๊ะนะคะ ข้อหนึ่งน้องนอนบนเบาะนะคะนำคำว่าเบาะมาเติมนะคะ ข้อสองค่ะภูผาขี่คอช้าง นำคำว่าคอมาเติมค่ะ ต่อไปค่ะข้อสามในป่านี้มีเสือดุนำคำว่าเสือมาเติมนะคะ ต่อไปค่ะข้อสี่ น้ำใสเคาะ โต๊ะนะคะนำคำว่าโต๊ะมาเติมนะคะเสียงดัง ข้อห้าใบโบกใบบัวเจองูนะคะนำคำว่าเจอมาเติมนะคะก็จะได้ ก็จะได้สมบูรณ์นะคะและถูกต้องนะคะ ข้อหนึ่งสมบูรณ์แล้วทีนี้มาอ่านอีกครั้งนะคะ ข้อหนึ่ง น้องนอนบนเบาะ สมบูรณ์แล้วค่ะ ข้อสองภูผาขี่คอช้างสมบูรณ์แล้วค่ะ ข้อสามในป่านี้มีเสือดุสมบูรณ์แล้วค่ะ ข้อสี่น้ำใสเคาะโต๊ะเสียงดัง ถูกสมบูรณ์แล้วค่ะข้อห้าใบโบกใบบัวเจองูนะคะครบแล้วก็สมบูรณ์แล้วค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อเจ็ดเขียนคำที่มีสระเหมือนคำที่กำหนดนะคะ ข้อหนึ่งเรือนะคะ สระเอือค่ะ เสือสอเอือเสือ จอเอือเจือ นอกเหนือจากนี้ก็ได้นะคะอันนี้ตัวอย่างนะคะ เรือ เสือ เจือ ต่อไปค่ะข้อสอง เลาะนะคะ เติมคำว่าเกาะค่ะ เหาะค่ะ เลาะเกาะเหาะ ต่อไปค่ะข้อสามกอ เติมค่ะตอ รอนะคะ ตอ รอค่ะ ตระอนะคะกอตอ รอต่อไปค่ะ เธอสระเออนะคะเจอเติมคำว่าเจอค่ะเชอนะคะเติมคำว่าเชอค่ะ ต่อไปค่ะข้อห้าเธอ นะคะสระเอนะคะ เลอะ เติมคำว่าเลอะค่ะลอเอเลอะ เทอะทอเอเทอะนะคะเธอเลอะ เทอะนะคะ ตัวอย่างนะคะ ต่อไปค่ะข้อแปด โยงคำที่มีรูปวรรณยุกต์เหมือนกันนะคะ แม่เบี้ยนะคะ ไม้เอกไม้โทนะคะ เจ้าพ่อไม้โทไม้เอกนะคะ กระเป๋าไม้จัตวาค่ะ โป๊กเป๊กไม้ตรีค่ะ ไม้ไผ่ไม้โทกับไม้เอกนะคะ ลูกเต๋า ไม้จัตวาค่ะ เพื่อนบ้านไม้เอกแล้วก็ไม้โทนะคะ เอิร์กเอิร์กนะคะ ไม้ตรีค่ะทั้งสองพยางค์เลยค่ะ เอิร์กเอิร์กนะคะ ต่อไปค่ะทีนี้มาโยงนะคะ แม่เบี้ยนะคะ โยงมาหาเพื่อนบ้านนะคะ ต่อไปค่ะ เจ้าพ่อโยงไปหา ไม้ไผ่ค่ะ กระเป๋าโยงไปหาลูกเต๋าค่ะ โป๊กเป๊ก โยงไปหา เอิร์กเอิร์กนะคะ ค่ะทบทวนอีกครั้งนะคะข้อแปดนะคะโยงคำที่มีรูปวรรณยุกต์เหมือนกันนะคะ แม่เบี้ยนะคะ โยงมาหาคำว่า เพื่อนบ้านนะคะ เจ้าพ่อโยงไปหาคำว่าไม้ไผ่ค่ะกระเป๋าโยงไปหาลูกเต๋าค่ะ โป๊กเป๊กโยงไปหา เอิร์กเอิร์กนะคะ ข้อเก้า เรียงคำให้เป็นประโยค ข้อหนึ่ง ตกหนักฝน เรียงใหม่นะคะ ฝนตกหนัก ต่อไปค่ะข้อสอง ช้างต้นไม้ลาก เรียงใหม่ค่ะ ช้างลากต้นไม้ ต่อไปค่ะข้อสาม เลื้อยเข้าป่างู เรียงใหม่ค่ะงูเลื้อยเข้าป่า ต่อไปค่ะข้อสี่ กัดงูเกือบถูกช้าง เรียงใหม่ค่ะ ช้างเกือบถูกงูกัด ต่อไปค่ะข้อห้า ทั้งสองลูกช้างตัวแข็งยืน เรียงใหม่ค่ะ ลูกช้างทั้งสองยืนตัวแข็ง ต่อไปค่ะข้อหก พลายมะปิน ภูผา คอ ขี่นะคะ เรียงใหม่ค่ะ ภูผา ขี่คอ พลายมะปิน ต่อไปค่ะ ข้อสิบแต่งประโยคจากคำต่อไปนี้ ตัวอย่างนะคะ การแต่งประโยค เพื่อนบ้านคำที่หนึ่งค่ะเพื่อนบ้านคำที่สองขวางทาง คำที่สาม ต้นไม้คำที่สี่ฝนตก ห้าตั้งใจ หกเรียบร้อย เจ็ด ตัวใหญ่นะคะ คำที่ให้มาคำที่หนึ่งนะคะเพื่อนบ้าน ฉันรักเพื่อนบ้าน ต่อไปค่ะ ขวางทางนะคะ คำที่ให้มาขวางทาง ฉันเห็นงูขวางทาง ต่อไปค่ะคำที่ให้มานะคะต้นไม้ ฉันปลูกต้นไม้ ฝนตก ฉันชอบดูฝนตกนะคะ ตั้งใจ ฉันตั้งใจเรียน ต่อไปค่ะเรียบร้อย น้องเป็นคนเรียบร้อย ตัวใหญ่ ช้างตัวใหญ่กินใบไผ่นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสิบเอ็ด เขียนวงกลม รอบข้อซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกนะคะ จากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำบทที่หกเรื่อง ตั้งไข่ล้มต้มไข่ กินนะคะ ตั้งไข่ล้มต้มไข่กินนะคะ ข้อหนึ่ง จากบท ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ ให้ข้อคิดอะไรนะคะ ข้อคิดที่ได้ก็คือ ตั้งใจเรียนหนังสือนะคะกอไก่ค่ะ วงกลมลงไปเลยค่ะ ตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ ข้อสองขนมที่ทำจากไข่นะคะ ขนมนะคะ ขอไข่ค่ะ ไข่หวานนะคะ เป็นขนมนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสามเด็กดีเป็นอย่างไรนะคะเด็กดีขอควายค่ะ มารยาทเรียบร้อย พูดเพราะนะคะ ขอควาย ขอควายนะคะ วงกลมเลยค่ะ มารยาทเรียบร้อย พูดเพราะนะคะ ค่ะ ครบแล้วค่ะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ จากบทตั้งเอ๋ยตั้งไข่ ให้ข้อคิดนะคะ อะไรนะคะ โทษนะคะ ให้ข้อคิดอะไร กอไก่นะคะวงกลมเลยค่ะตั้งใจเรียนหนังสือ ข้อสองขนมที่ทำจากไข่ ขอไข่ค่ะวงกลมเลยค่ะไข่หวาน ข้อสามเด็กดีเป็นอย่างไรขอควายค่ะมารยาทเรียบร้อยพูดเพราะ ต่อไปค่ะ ข้อสิบสองฝึกอ่านแล้วนำคำเติมใต้ภาพให้ถูกต้อง ไข่ดาว ไข่ต้มไข่ตุ๋น ไข่ปิ้งไข่เค็ม ไข่เจียวนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะไข่ปิ้งค่ะ เติมลงไปเลยนะคะ เตาไฟนะคะไฟถ่านนะคะ กำลังปิ้งไข่อยู่นะคะ ไข่ปิ้งค่ะ ต่อไปค่ะไข่เค็มนะคะ ในโถนะคะ ไข่เค็มนะคะ เติมคำว่ามีคำว่าไข่แล้วนะคะเติมคำว่าเค็มลงไปค่ะ ต่อไปค่ะไข่ต้มนะคะ ไข่ต้ม ต่อไปค่ะไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวนะคะ ต่อไปค่ะ ไข่ตุ๋น ค่ะ ต่อไปค่ะไข่ดาวนะคะไข่ดาว ครบแล้วค่ะ อ่านอีกครั้งนะคะไข่ปิ้ง ไข่เค็ม ไข่ต้ม ไข่เจียว ไข่ตุ๋นไข่ดาวนะครบแล้วค่ะ อ่านอีกครั้งนะคะ ไข่ปิ้งไข่เค็ม ไข่ต้ม ไข่เจียว ไข่ตุ๋น ไข่ดาวต่อไปค่ะ ข้อสิบสาม คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด งูตัวยาวๆนะคะลงไปเลยค่ะงูตัวยาวๆช้างเชือกใหญ่ๆนะคะ ช้างเชือกใหญ่ๆกระดาษแผ่นบางๆกระดาษแผ่นบางๆจานใบแบนๆนะคะ จานใบแบนๆ คัดแล้วก็อ่านคำนะคะ ครบแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ